นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังธัมมังสังฆังนะมัสสามิ ติ โอกาส ครูบาอาจารย์คณะสงฆ์ พระอาจารย์ผู้เป็น อาจารย์กรรมตลอดจนพระมานัตตจาริกะ ก็ขอความเจริญสุขเจริญธรรม <coughs> จงบังเกิดมีแก่สาธุชนผู้ใคร่ต่อธรรมานุธรรมปฏิบัติ วาระต่อไปก็คือ เฮาได้ปฏิบัติทุกมื้อ คือการสดับรับฟังพระธรรมเทศนาของครูบาอาจารย์ซึ่ง เฮาก็ได้ฟังมาหลายคืน ต่างคนต่างท่านก็ได้ความรู้ เพิ่มเติมจากที่เฮาเคยรู้มาแล้ว เพราะว่าเฮาทั้งบรรพชิตคฤหัสถ์ ผู้เขามาประพฤติวุฒานวิธีผู้เขามาประพฤติถือศีลเนกขัมมะ ล้วนแต่เป็นผู้มีศรัทธาปสาทะในพระบวรพุทธศาสนา เห็นคุณค่าแห่งการ มารักษาศีล มาเจริญสมาธิ มาเพิ่มพูนสติปัญญาจากการได้ยินได้ฟังเพื่อให้เข้าใจ ในสิ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสั่งสอน ก็แสดงว่าเฮาเป็นผู้ที่ เดินทางมาถึง ในความเป็นพุทธศาสนิกชน เป็นผู้เคารพในพระรัตนตรัย จึงได้ยอมเสียสละมา แห่งธรรมชาติธรรมดาที่เฮาเห็นอยู่ของผู้ที่เป็น ผู้ที่เป็นอยู่ในโลกปัจจุบันที่หันเข้าหาธรรมะเพื่อขัดเพื่อเกลา เพื่อทำให้แจ้ง ในอริยสัจยากโดยมากก็เพราะกันลุ่มไหลไปตาม ตาหูจมูกลิ้นกาย ใจ ตามสิ่งที่หูที่เห็นเพลิดเพลินในกับความเป็นไปของโลก ตามกิเลสตัณหาเป็นไป หน่อยนักหน่อยหนาสิหาทางประพฤติปฏิบัติ อันนี้ก็ขออนุโมทนา นำท่านพระอาจารย์ผู้เพิ่นริเริ่มจัดงานคณะสงฆ์ผู้ร่วมงาน อนุโมทนาในพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกท่าน ทั้งที่เป็นอาจารย์กรรมทั้งที่เป็นพระมานัตตจาริกะ ศรัทธาญาติโยมคือกัน กว่าสิจัดการจัดงานได้ อาตมาเองผู้เบานี่เห็นเพิ่นจัดงานอยู่หันอยู่นี่ มีแต่ได้อนุโมทนากำลังสิจัด คือเพิ่นก็เป็นไปได้ยากปฏิปทาเจ้าของบารมีบ่กว้างขวาง ก็ได้ประพฤติปฏิบัติขัดเกลาแต่กับเจ้าของไปตามกำลัง เมื่อนี้ก็บ่เว้าหลายใหญ่ห่างเฮาได้ยินได้ฟังมาแล้ว ก็สิเพิ่มเติมเพื่อสิเกิดประโยชน์บ้าง <coughs> ทั้งแก่ผู้เข้ามาใหม่ แล้วก็ผู้ที่มีความรู้ความเห็นมาแล้ว พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงอุบัติเสด็จอุบัติขึ้น ทรงเห็น ทรงรู้ ทรงพระเมตตาต่อเวไนยสัตว์ต่อสรรพสัตว์ผู้เกิดมาท่ามกลางกองกิเลสตัณหาพระองค์ประทานสัทธรรมคำสอน เฮาได้ยินได้ฟังมาหลายว่าโดยย่อมีหลักอยู่สามประการ เอิ้นว่าไตรสิกขา ซึ่งเป็นหนทางเป็นแนวทางที่นำไปสู่ธรรมะขั้นสูงสุด คือการลดถอนทายถอนจากกิเลสตัณหา อันเป็นเหตุให้เกิดกองทุกข์บ่แล้วบ่เล่าในวัฏสงสาร ไตรสิกขามีหลักสามประการคือศีลสมาธิปัญญา เฮาท่านทั้งหลายมีศรัทธา เห็นคุณค่าของการสมาทานศีลว่าหันตมานั่งอยู่ได้ยินไม่ออกสมาทานศีล สมาทานศีลเพื่อประกาศงดเว้นจากการกระทำบางอย่างทางกายทางวาจา เพื่อให้มีขอบมีเขตให้พฤติกรรมการกระทำคำเว้า มีขอบมีเขตอยู่ในกุศลกรรม ในบุญกรรม เพื่อให้เกิดความดีงามทั้งความประพฤติ อันเป็นเหตุให้เกิดความ สบายอกสบายใจบ่เดือดร้อนวิปฏิสารใจ เมื่อจิตใจของเฮามีความมุ่งมั่น สมาทานข้อปฏิบัตินั้นๆแล้ว มีหิริโอตตัปปะควบคุมหัวใจแล้ว เฮาก็พากันพยายามรักษากายวาจาเจ้าของสมาทานศีลแปดก็ตามศีลสิบก็ตาม เหลือครูบาอาจารย์ผู้ประพฤติปฏิบัติบวชเข้ามารักษาสิกขาบทน้อยใหญ่ <coughs> เมื่อเฮารักษาสิกขาบทน้อยใหญ่บ่ล่วงละเมิดพระพุทธอาณา ตามธรรมคำสอนพระพุทธเจ้า ให้มันเกิดความวิบัติเสียหายจากกองศีลที่เฮาสามารถท่านรักษา ตัวเฮาเองก็บ่ต้องเดือดเนื้อร้อนใจถึงจะมีความผิดพลาดบ้างก็เล็กๆน้อยๆพอแก้พอไขกันไป อย่างเช่นครูบาอาจารย์มาประพฤติพุทธานวิธีอาจจะมีความขัดข้องในการประพฤติพรหมจรรย์ ก็มีความตั้งใจมาแก้มาไขเพิ่นก็เอิ้นว่าเฮาเป็นบัณฑิตนักปราชญ์เป็นผู้มุ่งหวังความเจริญเป็นผู้รู้จักการแก้ไขปรับปรุงให้ดีให้งาม ศรัทธาญาติโยมคือกัน มุ่งมั่นแล้วเสียสละความสุขทางเหย้าทางเฮือนออกมาสมาทานศีลสิกขาบทแปดประการ งดเว้นจากความเพลิดเพลินงดเว้นจากความยินดีงดเว้นจากกิจกรรมอย่างฆราวาสญาติโยมทั่วไป ซึ่งธรรมดาธรรมศาสตร์เฮาปล่อยจิตปล่อยใจไปตามความต้องการ ที่เฮาได้ดำเนินชีวิตมาแล้วบ่ได้มีขอบเขตควบคุมปานใด แต่เฮามากระชับยับขึ้นอีกเอาข้อปฏิบัติที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ มาใส่ในหัวใจของเฮาแล้วก็เฝ้ารักษาควบคุมความประพฤติของตนเอง เฮาก็สิเห็นว่าความประพฤติที่เฮารักษาตามศีลนั่น มันเฮ็ดให้เฮาทั้งหลายนี่มีความสงบเยือกเย็น มีความดีงามบ่ผิดต่อกฎหมายบ้านเมืองบ่ผิดต่อหลักศีลหลักธรรม เมื่อมีความประพฤติดีงามควบคุมการเป็นอยู่ในชีวิตแม้สิเป็นชั่วครั้งชั่วคราวชั่วเวลา จิตใจของเฮาบ่แส่ส่ายไปตามกิเลสตัณหาที่มันเกินจากข้อปฏิบัติที่เฮารักษาได้ ความสงบทั้งกายทั้งวาจา มันก็สะท้อนเข้าไปหาหัวใจหัวใจสะท้อนออกมาทั้งกายวาจา ความสงบเยือกเย็นเกิดขึ้นจากการตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรมเป็นกรรมเป็นกุศลเป็นบุญที่เฮาเองมุ่งมั่นปรารถนามาให้เป็นเช่นนั้น ศีลที่เฮารักษาดีแล้วก็นำความสงบมาให้ศีลที่เฮารักษาดีแล้วย่อมนำให้เฮา มีทิศทางมีชีวิตไปสู่ความดีที่เพิ่นเอิ้นว่าสีเลนะสุคติสุคติงยันติ มีสุคติคือมีความรู้สึกนึกคิดเป็นไปในชีวิตที่ดีที่งาม เป็นสิ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามอบให้ในเบื้องต้น เมื่อเฮารักษาศีลได้ดีแล้ว เป็นพระสงฆ์องค์สามเณรพินิจพิจารณาสิกขาบทน้อยใหญ่รักษาให้ดี ให้มันผิดหน่อยที่สุดให้มันหัวหน่อยที่สุด ศีลทั้งหลายทั้งปวงมันก็สิเข้ากันกับสภาวะเพศภาวะของเฮา เพศภาวะของเฮาบ่เป็นผู้ทุศีลบ่เป็นผู้วิบัติเสียหายบ่เป็นผู้ทำลายศีลเสียซึ่งเจ้าของรักษาไว้ ความดีมกดีใจความอุ่นอกอุ่นใจความเป็นเนื้อนาบุญบังเกิดขึ้นในหัวใจของเฮาผู้เป็นพระสงฆ์องค์สามเณรเป็นศรัทธาญาติโยมผู้มารักษา สิ่งเหล่านี้ล่ะก็แสดงถึงความมีศรัทธามุ่งมั่นเป็นผู้รักษา กายวาจาใจเจ้าของตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ ความสงบจากกายภายนอกมันก็สิสะท้อนเข้าไปสู่ไปสู่ความสงบภายใน มีโอกาสเข้ามาจังซี่แล้ว ขอบเขตของกรรมของการงานของการดำเนินชีวิต เฮาก็เป็นไปตามหลักสิกขาบทศีลย่อมรักษาเฮาเฮาย่อมรักษาศีลศีลก็ย่อมรักษาเฮา ศีลก็เป็นธรรมอย่างหนึ่งเมื่อเฮาประพฤติปฏิบัติธรรมธรรมรักษาเฮา การเป็นอยู่การคบการฉันปัจจัยสิ่งของในการเอื้อเฟื้อต่อการมีชีวิตอยู่ในภาวะจังซี่ ก็มีผู้สนับสนุนบ่เดือดร้อนบ่ต้องไปคิดวุ่นวายยุ่งยากในการหาอยู่หากิน มีระเบียบมีวินัยมีขอบเขตมีข้อปฏิบัติ เมื่อมีศีลภายนอกแล้วโอกาสที่เฮาได้ทำความสงบให้เกิดขึ้น ได้ยินได้ฟังแล้วพยายามรักษาความคิดรักษาหัวใจผู้เป็นต้นผู้เป็นเหตุ ผู้เป็นที่แรกผู้เป็นสาเหตุ ทั้งหลายทั้งปวงในชีวิตรักษาใจเจ้าของ พยายามควบคุมให้มันอยู่ในขอบเขตของการเป็นผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม ทั้งเป็นฆราวาสทั้งบรรพชิต ความสงบเกิดขึ้นแล้วพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่นตรัสว่าย่อมสามารถสิโน้มสิเอียงสิน้อมไปสู่การพินิจพิจารณาธรรม ในเบื้องสูงยิ่งยิ่งขึ้นไป เมื่อมีศีลมีสมาธิแล้วพินิจพิจารณาในสิ่งที่เพิ่นสอน พระสงฆ์องค์สามเณรเฮาบวชเข้ามา ถ้าหาก เฮาอยากให้เป็นพระ ที่สมบูรณ์แบบอยากให้เป็นพระ สาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เฮาบ่ต้อง พินิจพิจารณาให้มันวุ่นวายไปยาก น้อมเข้ามาสู่หลักไตรสิกขาดังกล่าวมาพินิจพิจารณาเมื่อรักษาศีลดีแล้วมีศีลบ่เดือดร้อนบ่วิปฏิสาร มีพฤติกรรมมีอาจาระที่ดีงามเหมาะควรแก่สมณะสารูป ถ้าหากว่าเฮาได้ยินได้ฟังแล้วเป็นผู้มีสติปัญญา เป็นผู้ที่มีความรู้สึกนึกคิดที่พอสมควร เป็นคนหูจักความเฮาก็น้อมความรู้สึกนึกคิดของเฮาน่ะ เอื้อใส่สิ่งที่พระพุทธองค์สอนต่อไปจากศีล เพราะว่าเฮาบ่ได้มีหน้าที่ไปเฮ็ดหยัง หน้าที่ของเฮาคือบวชมาแล้วรักษาพระธรรมวินัย รักษาข้อวัตรปฏิบัติแล้วสิ่งที่สิเฮ็ดต่อไปคือการพิจารณาธรรมะให้รู้ให้เห็น ว่าพระพุทธเจ้าเพิ่นสอนหยัง เพิ่นสอนให้เฮาพิจารณากายวาจาใจของเฮาให้เห็นถึงความเป็นจริง อย่างเช่นเฮาบวชเข้ามาเพิ่นให้พิจารณากรรมฐานห้าเพิ่นบอกให้เฮาพิจารณาอาการสามสิบสอง ให้ทำสมาธิก็เพื่อให้จิตมันสงบ ด้วยการเจตนาควบคุมพินิจพิจารณา ร่างกายของเฮาเองหรือสิ่งที่เฮารู้เฮาเห็นสัมผัสสัมพันธ์ ในโลกทั้งหลายหรือหากผู้ใดมีความรู้ความสามารถพิจารณาตีความเรื่องขันธ์เรื่องธาตุเรื่องอายตนะ ก็พินิจพิจารณาตีความมาเห็นว่าขันธ์ธาตุอายตนะ จากจตุธาตุว่าวัฏฐานธาตุทั้งสี่ขันธ์ทั้งห้าอายตนะทั้งหกที่ประกอบเป็นตัวของเฮา หมุนเวียนเปลี่ยนแปลงเหตุกรรมดีเหตุกรรมชั่วมีสุขมีทุกข์อยู่นี่ อุบัติเกิดขึ้นเพราะเหตุใดเป็นไปจังใดแล้วสิมีที่สุดจังใด ผู้ที่มีความเข้าใจสนใจเชื่อฟังคำสอนพระพุทธเจ้าพินิจพิจารณาเห็นว่าเฮาบวชเข้ามาเป็นโอกาสที่ได้ ศึกษาแล้วตั้งใจ รักษาศีลตั้งใจเฮ็ดสมาธิ ตั้งใจพินิจพิจารณาในกองกรรมฐานที่กล่าวมา เฮาสิฮู้สิเห็นถึงความเป็นจริง ที่พระพุทธองค์ตรัสว่า ธาตุสี่ขันธ์ห้าสังขารร่างกายชีวิตเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เป็นของบ่เที่ยงแท้แน่นอนเป็นของปรากฏชั่วคราวเกิดขึ้นแปรปรวนแตกสลาย บ่ได้ตามปรารถนาเป็นไปเพื่อความโลค่าอาพาธสุดท้ายก็แตกกระดับ มีความวิบัติพลัดพรากจากสิ่งที่ฮักที่พอใจปรารถนาในสิ่งที่ฮักที่พอใจ ก็บ่สามารถสิเหนี่ยวสิรั้งให้ดำรงคงอยู่ได้ เพราะว่าขันธ์ห้าซึ่งเป็นฐานรองรับสิ่งที่ฮู้ที่เห็นตลอดจนสิ่งที่ฮู้ที่เห็นที่ขันธ์ห้าไปฮู้ไปเห็น ทั้งหลายทั้งปวงเอิ้นว่าสังขารภายนอกสังขารภายในตกอยู่ในอำนาจของพระไตรลักษณ์คืออนิจจังทุกขังอนัตตา ซึ่งเฮาได้พินิจพิจารณาก็เริ่มจากการพิจารณาผมขนเล็บฟันหนังอาการสามสิบสองหรือพิจารณาใดๆก็ตาม ที่เป็นส่วนร่างกายที่เป็นส่วนจิตใจของตน ในมหาสติปัฏฐานมหาสติปัฏฐานทั้งสี่ก็เอิ้น นี่เมื่อเฮามีศีลมีสมาธิพิจิตพิจารณาจังซี่แล้ว ด้วยความบ่ปล่อยจิตบ่ปล่อยใจสำนึกระลึกถึงเพศภาวะเจ้าของ สำนึกระลึกถึงหน้าที่เจ้าของสำนึกระลึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ว่าพระพุทธเจ้าเพิ่นเป็นผู้ที่สอนเฮาสอนหยังเฮาต้องเฮ็ดจังใด ความสำนึกอันนั้นเรียกว่าสมณสัญญาความสำเนียกความสำนึกที่เป็น สิ่งดีสิ่งงามที่เกิดกุศลภายในจิตในใจของเฮา เพราะว่าเฮาบวชเข้ามาแล้วโอกาสบุญกุศลสั่งมาสั่งสมมาตั้งแต่อดีตชาติกว่าสิมาฮอดมื้อนี้กว่าสิได้มาฮู้มาเห็นเป็นสิ่งเป็นไปได้ยาก ผู้ฮู้จักคุณค่าผู้ฮู้จัก สมบัติอันวิเศษที่เฮาได้มาแล้วเฮาก็ยิ่งเอาสติปัญญาเอาหัวใจของเฮา ที่เอิ้นว่าเป็นคนเป็นเวไนยสัตว์เป็นมนุษย์ผู้มีสติปัญญา พินิจพิจารณายิ่งในกรรมฐานบ่ได้ปล่อยปละละเลยบ่ได้ทอดทุระ บ่ได้ปล่อยชีวิตบ่ได้ปล่อยวันเวลาให้มันเพลิดเพลินไปตามอำนาจกิเลสตัณหาตามอำนาจความหลงที่เคยเปลี่ยนมาแล้วสำนึกระลึกจังซี่สำเนียกจังซี่เอิ้นว่าความสำนึกเอิ้นว่าความสำเนียกของสาวกพระพุทธเจ้า สาวกพระพุทธเจ้าย่อมสำนึกย่อมสำเนียกย่อมดำเนินตนจังซี่ บ่ว่าสิเป็นญาติโยมก็ตามบ่ว่าสิเป็นพระสงฆ์องค์สามเณรก็ตามถ้าผู้ใดรักษาศีลมีสมาธิและประพฤติปฏิบัติกรรมฐานมุ่งมั่นต่อการเฮ็ดให้กิเลสตัณหาลดน้อยถอยลงก็เอิ้นว่าสักยบุตรพุทธชิโนรสได้ทั้งนั้น เมื่อเฮาพินิจพิจารณาไปบ่ถอดบ่ถอย ด้วยความอุตสาหะพยายามด้วยความภาคเพียรตามหลักอินทรีย์ห้าพละห้าเพิ่นก็เอิ้นบอกว่าง่ายว่าด้วยความอุตสาหะมุ่งมั่นด้วยความตั้งจิตตั้งใจใส่ใจบ่ถอดบ่ถอยพยายามพินิจพิจารณาเลือกสรรเลือกเฟ้น สิ่งที่บ่ควรเอามาก็อย่าเอาเข้ามาสิ่งเข้ามาแล้วมันเป็นโทษมันก่อให้เกิดความพอกพูน ของกองกิเลสกองตัณหาก็พยายามเฮ็ดให้มันกระเด็นฟงออกเคลียร์ออกล้างออกซ้ำหาออกขูดออกจากจิตจากใจ ถ้าเฮาเฮ็ดอยู่จังซี่แล้วแม่นจังใดก็ตาม บ่ทำลายศีลเจ้าของให้ด่างให้พร้อยบ่เฮ็ดให้พฤติกรรมของเจ้าของไปขัดแย้งต่อหลักประพฤติปฏิบัติ ผู้เช่นนั้นย่อมรู้ย่อมเห็นในสิ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสบอก ในการประพฤติปฏิบัติทั้งเหตุทั้งผล บาดนี้เฮาเองก็สิได้รู้จักว่าพระรัตนตรัยคือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์คือหยัง ก็คือการประพฤติปฏิบัติดังกล่าวมาแล้ว พระพุทธองค์สอนเรื่องอนิจจังเมื่อเฮาเฮ็ดบ่ถอดบ่ถอยพิจารณาย่อมรู้ว่าอนิจจังแปลว่าของบ่เที่ยงแท้แน่นอนมันเป็นแนวใด ทุกขังมันมีสภาพทนอยู่บ่ได้มันเป็นจังไดอนัตตามันบ่มีตัวมีตนจริงมันเป็นแนวใด ความหลงที่เฮาเคยเป็นเคยมีเคยมาในการที่เฮาได้สัมผัสทางตาหูจมูกลิ้นกายใจหากพิจารณาธรรมแนวนี้มันสิไปไหนเสียมันต้องถอดต้องถอนความหลงที่เคยหลงมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ล้านเปอร์เซ็นต์มันก็สิลดลงแต่ละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ ตามการพินิจพิจารณาของเฮา นี่มันจังแม่นการศึกษาการดำเนินธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าหน้าที่ของศากยบุตรพุทธชิโนรสหน้าที่ของพุทธบริษัทเป็นแนวนี้ หากว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดเป็นแนวนี้ก็เกิดว่าเฮาเกิดมาเสียหายใดดอกในพุทธศาสนา เฮามาลูบมาค้ำหลักธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าดีบ่ดีละเมิดล่วงเกินกลายเป็นการทำลายศาสนา ฟั่นเฟือบิดเบือนไปเพราะฉะนั้นเฮาท่านทั้งหลายผู้ที่ยังมีโอกาสได้ประพฤติปฏิบัติมีโอกาสได้รักษาคำสอนพระพุทธเจ้าแล้วก็ได้มีโอกาสสัมผัสลิ้มลองลิ้มรสการปฏิบัติหากว่าเฮ็ดถูกต้องผลแห่งการปฏิบัติก็ต้องถูกต้องคือกัน เมื่อเฮาบ่ประมาทเฮาเป็นจังซี่แล้วศาสนานั่นสิเบ่งบานในหัวใจของเฮาสิเกิดขึ้นให้เฮาได้ฮู้ว่าพระพุทธเจ้าเพิ่นสอนมีผลแนวนี้มีเหตุแนวนี้มีเหตุแนวนี้มีผลแนวนี้ ความขยันหมั่นเพียรในการประพฤติปฏิบัติธรรมก็ยิ่งยิ่งขึ้นไปยิ่งเห็นโทษเห็นภัยของความโลภความโกรธความหลงที่เฮาเคยเป็นมาเคยสัมผัสสัมพันธ์มายิ่งเห็นคุณค่าของการไหว้พระสวดมนต์เห็นคุณค่าของการรักษาศีลเห็นคุณค่าของมนุษย์สมบัติที่ตนได้มาดีแล้ว บ่ปล่อยวันเวลาให้ล่วงไป เห็นคุณค่าของศีลสมาธิปัญญา เห็นคุณค่าของพระพุทธศาสนาเห็นคุณค่าของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เห็นขึ้นในจิตในใจที่หายสงสัยในสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนเรื่องบาปบุญคุณโทษเรื่องนรกสวรรค์เรื่องเวียนว่ายตายเกิด มันจริงบ่จริงศาสนาศาสตร์หลังจริงบ่จริง ก็สิฮู้สิเห็นสิเกิดสติปัญญาเกิดปรากฏการณ์เกิดความรู้สารพัดอย่างที่เห็น แต่ถ้าหากดำเนินเดินตามไปแล้วสิ่งฮู้สิ่งเห็นทั้งหลายทั้งปวงที่เกิดขึ้นก็สิถูกสติปัญญาของเฮานี่ รับรู้รับทราบเพราะการประพฤติปฏิบัติว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นอยู่นี่ที่นั่งอยู่นี่ที่ฟังอยู่นี่ที่ไปอยู่นี่ที่มาอยู่นี่ มีแต่ของที่บ่มีของมั่นคงมีแต่ของที่บ่เที่ยงแท้แน่นอนมีแต่ของเกิดชั่วคราวมีแต่ของหาสาระยึดมั่นบ่ได้นอกจากหัวใจที่รู้ศีลรู้ธรรมหัวใจที่รู้ศีลรู้ธรรมหนักเข้าไปอีกพิจารณาแล้วก็ย่อมเป็นแค่สภาวะที่บังเกิดขึ้นให้เฮารับรู้รับทราบหาตัวตนอัตตาบ่ได้หาความยึดความถือจริงจังบ่ได้ ความหลงจากหยาบๆสิค่อยหดเข้ามาค่อยหดเข้ามา จนเข้ามาสู่หัวใจของเฮาการควบคุมหัวใจของเฮาก็สิง่ายขึ้นไป ก็สิฮู้แนวทาง ก็สิยิ่งประพฤติปฏิบัตินำความรู้ความเห็นนี่มาส่งเสริมตนเอง ให้สะอาดสว่างสงบได้ยิ่งยิ่งขึ้นไปมีโอกาสก็สามารถนำธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่เพิ่นบอกเพิ่นสอนเฮาเองประพฤติปฏิบัติรู้ผลในตนเองแล้ว ขยายเผยแผ่ออกไปแก่บุคคลรอบข้างที่เกี่ยวข้องตามสมควรแก่ ผู้ที่ รับที่ฮู้ที่เห็นหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าได้ เมตตาสงสารกันก็บอกก็สอนกันไป วงศาสนาของเฮาบ่ว่าสิเป็นบรรพชิตคฤหัสถ์หากปฏิบัติเช่นนี้แล้วบ่มีทางสิพากันบิดเบือนบ่มีทางสิตกต่ำมีแต่สิพากันเจริญรุ่งเรือง ในศีลในสมาธิในปัญญาศาสนาก็สิถูกรักษาอย่างสมบูรณ์แบบ ก็สิฮู้ว่าศาสนาคือเครื่องพาเฮาเจริญ ออกจากความโง่ความหลงที่เฮาเคยเป็นอยู่ เพราะฉะนั้นสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่ผ่านมาที่เฮาได้ยินเฮาได้ฟัง อย่า อย่าปล่อยให้มันละเลยออกจากหัวใจของเฮา พอจดพอจำนำมาใคร่ครวญขบคิดก็ให้นำมาใคร่ครวญขบคิดความประมาทบ่แม่นสิ่งที่นำมาซึ่งความเจริญบ่แม่นสิ่งที่นำมาซึ่งความสว่างสะอาดได้ความประมาทนำมาแต่ความฉิบหายจอดจมในวัฏสงสาร ดีบ่ดีเคยมาเกิดเป็นมนุษย์แล้วประมาทพลาดพลั้ง บ่ระวังบ่รักษาเจ้าของตกต่ำไปเป็นสัตว์ นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานลงไปอีก อันนี้เป็นสิ่งที่เฮาได้ยินได้ฟังมาแล้วร่วมคำสอนแล้วมาในลักษณะนี้ทั้งนั้น ฉะนั้นเฮาท่านทั้งหลายจงสำนึกสำเนียกให้ดีก่อนเฮาสิแตกกายตายไปจากโลกมนุษย์ ก่อนเฮาสิพลาดจากสมบัติอันดีอันงาม เฮาได้ยินเฮาได้ฟังมาหลายเท่าใดก็ตามเฮาเลือกเฮาเฟ้นเอามาใส่ใจเฮา มีโอกาสยิ่งยังผู้หนุ่มผู้น้อย บวชเข้ามาบวชใหม่ใหญ่รุ่นอย่าแต่คิดว่าสิเฮ็ดพอเล่นๆอย่าสิเฮ็ดว่าชั่วคราวลองเฮ็ดตามพระพุทธเจ้าเพิ่นสอนให้จริงให้จัง เฮ็ดตามที่ครูบาอาจารย์พาเฮ็ดให้จริงให้จัง เฮาเองนั่นแหละสิเป็นประทีปธรรมเป็นเนื้อนาบุญของโลกสิเป็นผู้สืบทอดพุทธศาสนาให้ถูกต้องต่อไป เฮาสิบ่ได้พาพุทธบริษัทงมงายลุ่มหลงเฮาสิพาพุทธบริษัทเดินถูกต้องตามพระพุทธเจ้าสอน ศาสนาก็สิมีผู้สืบทอดต่อไปอีกบ่ว่าสิเป็น ห้าพัน ปี หกพัน ปีเท่าใดพันปีก็ตามแต่หากเป็นคือว่าแล้ว มันย่อมสิมีคุณประโยชน์ มีคุณูปการแก่สรรพสัตว์ทั้งมนุษย์เทวดาไปได้ เฮาท่านทั้งหลายพึงระลึกพึงพินิจพิจารณาดังกล่าวมา การแสดงพระธรรมเทศนาคิดว่าพอสมควร สิบห้านาทีที่เว้ามานี่ถ้านำไปคบคิดใช้ได้ตลอดชีวิตจนฮอดอริยมรรคอริยผลก็เป็นได้ เว้าไปหลายมันก็เคยได้ยินได้ฟังมาพอแห้งแล้ว ฉะนั้นฝากไว้ให้ ครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สามเณรศรัทธาญาติโยมนำไปแนบหัวจิตแนบหัวใจเฮาสิหายสงสัยในสิ่งที่ถือว่าพระพุทธศาสนาความงมงายในจิตในใจมันสิ จืดสิจางเอาไปดอกแล้วก็สิบ่ได้ไปถือดีข่มเหงคะเนงหลายบ่ได้ไปยกตนข่มท่าน บ่ได้ไปกล่าวโทษยกวาทะผู้ใด พุทธศาสนามันเข้าถึงหัวใจอีหลีแล้วมีแต่ความเมตตาสงสารมีแต่ความอ่อนน้อมถ่อมตนมีแต่หิริโอตตัปปะที่เกิดขึ้นในใจ มีแต่ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกัน มีแต่ความสิดีสิงามในหัวใจเฮาแต่หากปฏิบัติไปแล้วเกิดความทุกข์เกิดความงุนงงเกิดความ ฟุ้งซ่านเกิดจิตบ่สงบเดินผิดทางทั้งนั้นแหละ ถ้าหากเฮ็ดถูกบ่มีคำว่าฟุ้งซ่านบ่มีคำว่าผิดทาง มีแต่ดีกับดีมีแต่สงบยิ่งยิ่งขึ้นไปยิ่งแจ่มแจ้งในการพินิจพิจารณายิ่งขึ้นไปถ้าหากว่าเฮ็ดผิดเฮ็ดแล้วมันเกิด การบ่เข้าใจเกิดความฟุ้งซ่านเกิดความเห็นผิดก็ลองพินิจพิจารณาแล้วก็ทบทวนเดินทางอีกถามครูบาอาจารย์ผู้เพิ่นฮู้ผู้เพิ่นเข้าใจให้เพิ่นชี้เพิ่นแนะ เอ้าบ่มีครูมีบ่มีอาจารย์แนะนำบางเทื่อไปหม่นประพฤติปฏิบัติเอาพลาดพลั้งไปลุ่มหลงเสียหายไปก็มียิ่งเรื่องศีลเรื่องวินัย หรือเรื่องการประพฤติปฏิบัติสมาธิทำความสงบให้มันเกิดขึ้นก็อย่าถิ่มครูบาอาจารย์ผู้เพิ่นฮู้ผู้เพิ่นเห็นทำความสงบไปบางเทื่อมันเกิดสารพัดเกิดเกิดความสงบเกิดเห็นนั่นเห็นนี่ น้อยหรอกว่ามันสิเกิดทุกมื้อโดยมากมันบ่ค่อยสงบมันคิดไปแต่เรื่องฟุ้งซ่านคิดไปแต่แนวอื่นไปหาแต่แนวอื่นสงบนำกัน ละเลงโลก ความสงบที่เกิดจากสมาธิจนเกิดนิมิตอุปจาระอัปปนา อีหยังต่างๆนี่ยากแต่ถ้าหากมันเกิดผู้ใดเฮ็ด ผู้ใดประพฤติปฏิบัติให้มันเกิดให้มันมีแล้ว หากบ่มีผู้แนะนำบ่มีผู้ตักเตือนอาจสิหลงไปได้ก็ให้ถามครูบาอาจารย์แต่หากมันยังบ่ทันเกิด ก็ทำความเพียร ทำการเดินจงกรมทำการนั่งสมาธิเลือกกรรมฐานให้ถูกจิตถูกใจเจ้าของให้ระมัดระวังด้วยสติสัมปชัญญะระวังหัวใจที่มันเป็นตัวบงการปากบงการมือ บักหัวใจนี่ถ้าบ่มีสัมมาทิฏฐิมาอยู่ในหัวใจ มันศีลนี่มันบ่ได้ไปอยู่ใจเด้ศีลมันอยู่ปาก มันจะอยู่แต่ปาก หัวใจบ่เป็นศีลนี่มันก็คือเก่า แม้นสิสมาทานมือละร้อยหนพันหนก็ตาม หากว่าบ่มีความสำรวมระวังบ่มีความสังวรบ่มีสติสัมปชัญญะควบคุม นิวรณ์ทั้งห้ามันบ่แม่นแต่ทั้งห้าแล้วบัดบริวารมันอีกจักมันสิ ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อย มันสิไหลเข้ามามาขวางจิตขวางใจเฮาบ่ให้เกิดความสงบบ่ให้เกิดความรู้ความเห็น หากว่าจิตบ่สงบบ่เกิดความรู้ความเห็นที่ถูกต้อง มันก็สิโง่ไปใส่แนวอื่นพู้นแหล้วบัดไปหาเล่นแนวอื่นที่มันเพลิดเพลินต่อตาหูจมูกลิ้นกายเพื่อให้หัวใจแช่มชื่น ตามความรู้ความเห็นการส่องเสพ ตามกำหนัดกิเลส เมื่อจิตมันฟุ้งซ่านกับโลกน้อยมันก็เสื่อมเสื่อมแล้วบ่สามารถสิปฏิบัติสมณธรรมได้ ก็สิเสื่อมจากคุณงามความดีก็สิพลาดจากโอกาสเพราะฉะนั้นเท่าที่กล่าวมาฝากให้นำไปพินิจพิจารณาก่อนเฮาทั้งหลายสิจากโลกนี้ไปขอให้ได้ลิ้มรสพระสัทธรรมตามสมควรแก่ความประพฤติปฏิบัติของเฮาท่านทั้งหลายสมกับที่เฮาได้เกิดเป็นมนุษย์พระพุทธศาสนา การแสดงพระธรรมเทศนา ก็คิดว่าเป็นที่พอสมควรอาจจะนำไปประพฤติปฏิบัติได้ขอให้เฮาท่านทั้งหลาย คณะสงฆ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งอาจารย์กรรมทั้งลูกกรรม ทั้งศรัทธาญาติโยม ขอให้ดีงามเจริญรุ่งเรืองในพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองในศีลสมาธิปัญญา ให้ฮู้ให้เห็นฮู้แจ้งแท่งตลอดพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ตามเสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเข้าสู่สันติบท ได้โดยไวยทุกท่านทุกคนเทอญ
สา
ดนอยู่บอกครูบาอาจารย์เอาแล้วเนาะ ท่านดนก็ขออภัยเด้อ ก็กับผมเทศดนบ่เป็น โดยมากก็บ่เกินครึ่งชั่วโมงบ่เกิน สี่สิบห้านาทีนอกจากสิมีผู้ถามหรือสิมีผู้ถามหยังอยู่บ่